สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับอันดับแรกเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสด ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับวันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบเจ็ด บาทนั่นเองครับสำหรับวันนี้ก็คือปรับตัวลดลงมาที่ สามสิบ สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด บาท สาม สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ หกสิบหก สตางค์นั่นเองครับยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อนราคาก็จะอยู่ที่ สี่สิบเก้า บาท สี่สิบเจ็ด สตางค์ปรับตัวลดลงมาที่ ยี่สิบเก้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ ยี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ สิบเก้า บาท แปดสิบสอง สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ ยี่สิบ สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบสอง สตางค์ครับปรับลดลงมาที่ สิบแปด สตางค์นั่นเองครับยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค้างคืนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาท ห้าสิบสาม สตางค์ครับปรับตัวลดลงมาที่ สิบห้า สตางค์นั่นเองครับและสุดท้ายนี้ก็คือยางเครปยางก้อนถ้วยชั้นต่ำวันนี้กิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ปรับตัวลดลงมาที่ สิบหก สตางค์นั่นเองครับสำหรับราคายางพาราวันนี้ถือว่าไม่ดีนั่นเองครับและสุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปชมตารางการซื้อและขายยางพาราของต่างประเทศพร้อมๆกันเลยนะครับ